EFM on TV.
Good Health Good Memory โดยสกอตรังนกแท้ ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ EFM on TV ในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ ต้องบอกว่าสังคมในปัจจุบันนี้นะคะเป็นสังคมแห่งการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือวัยทำงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม โอ๊ย
นอกจาก พลังกายที่อ่อนล้าแล้ว พลังสมองเรา
จริงๆทุกวันนี้คือใช้แรงไม่พอนะคะสมองนี่ทำงานหนักกว่าอีกนะเอาจริง
ก็เพลียไปอีก ถูกต้องนะคะวันนี้เราก็เลยมีตัวช่วยในการช่วยบำรุงสมองแล้วก็เสริมสร้างความจำนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรนะคะต้องไปพบกับช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
Good Health Good Memory โดยสกอตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
Good Health Good Memory โดยสกอตรังนกแท้ ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
มีวิธีดูแลตัวเองยังไงเหรอคะก็คือที่บ้านเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นครอบครัวที่แบบชอบทานผลไม้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเปิดตู้เย็นมาเนี่ยจะมีแต่แบบแอปเปิลส้มอะไรประมาณนี้ค่ะคือจะไม่มีแบบว่าน้ำอัดลมหรือว่าอะไรที่แบบว่าทำให้ร่างกายเราแบบว่ารู้สึกแย่อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ทุกวันนี้ก็แบบว่าดื่มน้ำเยอะๆที่สำคัญดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทานผลไม้พักผ่อนให้เพียงพอแค่นั้นค่ะ
Good Health Good Memory โดยสกอตรังนกแท้ ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
แหม
สาวคนนี้ต้องบอกเขาออร่าจริงๆ
จริงๆขาวมาก
ของเขาดีจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นสาวสุขภาพดีเวอร์บอกเลยนะคะอะแต่ว่านอกจากสกอตของเรานะคะจะเป็นตัวช่วยดีๆให้ผิวคุณเนี่ยสวยแล้วก็ดูดีวิ้งได้แล้วเนี่ยตอนนี้ค่ะสกอตนะคะยังชวนคุณลุ้นเที่ยวประเทศญี่ปุ่นฟรีอีกด้วยนะคะกับแคมเปญ The Beauty Journey in Japan with Scott Collagen ที่จะพาคุณเนี่ยไปดูดีมีออร่าแล้วก็สัมผัสความสวยงามที่ประเทศญี่ปุ่นฟรี 5 วัน 3 คืนกันเลยทีเดียวค่ะจำนวน 3 รางวัลนะคะรางวัลละ 2 ที่นั่งแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกรวมมูลค่ากว่า 400,000 บาทค่ะ
ง่ายๆนะคะเพียงคุณซื้อผลิตภัณฑ์ Scott Collagen Aura หรือว่า Scott Collagen Q10
อืม
หรือ Scott Collagen M with Zinc ชนิดใดขนาดใดก็ได้นะคะก็สามารถร่วมสนุกได้โดยการพิมพ์
ค่ะ
CG ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จ 5 หลักสุดท้ายโดยไม่ต้องเว้นวรรคแล้วก็ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4839000 นะคะค่าบริการครั้งละ 3 บาททุกเครือข่ายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
15 ธันวาคม 2557 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะคะได้ที่ Facebook Scotch Collagen Thailand นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแหมอยากจะมีผิวสวยดูดีแถมลุ้นเที่ยวฟรีแดนประดิษฐ์นะคะอย่าลืมดื่มสกอตคอลลาเจนเป็นประจำนะจ๊ะ
อาจารย์ไปดื่มกันนะจ๊ะ
ได้เลยมา
มากลับมาที่ข่าวบันเทิงกันดีกว่าอย่างที่เราจั่วไป
ใช
เบรกที่แล้ว
่ นะคะ กับสาวคนนี้ค่ะ สาวแตงโมภัทรธิดานะคะ หวานใจของหนุ่มโตโน่ภาคินนั่นเอง
ยังไงปุ่นเล่าสิมันมีอะไรอีกอ่ะ
คือบอกเลยว่าสาวคนนี้จะหยิบจับทำอะไรขยับตัวไปไหนเป็นประเด็นตลอดเวลา และยิ่งล่าสุดงานเข้าค่ะพี่แนน
ใช่ ยังไงอ่ะงานเข้าก็ดีสิรวย
โอ้ยโนงานเข้าที่ว่างานฟรีจริง
เอางานฟรีเหรอ
คือเขาบอกว่าเป็นงานบุญงานกุศลแล้วก็เป็นงานฟรี
โอ้ยแต่งานกุศลก็น่าไปนะ
ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีประเด็นไงตรงที่ว่าเพราะว่าเป็นงานฟรีเนี่ยแหละสาวโมกับหนุ่มโน่เนี่ยเขาก็เลยเบี้ยวงานการกุศลที่เคยรับเอาไว้
จ้า
เล่นเอาคนจัดงานเนี่ยปวดหัวกันเลยนะจ๊ะ
อ้าว อุ้ยตายเขาเปลี่ยนลุคใหม่ดูเรียบ่ร้อย
ใช ดูแบบเนาะและนี่กลายเป็นว่าคนจัดงานเนี่ยก็ต้องหาคนมาเสียบแทนเขาก็เลยเมาส์กันลั่นอีเวนต์เลยนะคะเป็นคติกันเลยทีเดียวว่าโมโน่ไม่รับงานฟรีจะไปทั้งทีก็ต้องได้เงินจ้า
เอา โอ้โหอันนี้คือชัดเจนมาก
อันนี้แรงอยู่เหมือนกันนะคะพอโดนเมาส์แรงแบบนี้แน่นอนว่าเจ้าประจำของเราอย่างสาวแตงโมก็ต้องไปปรี๊ดแตกใน
ยอมได้ที่ไหน
Instargam นั่นเองนะคะแต่ไม่รู้จะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันค่ะ
อ่ะส่วนสาวคนต่อไปนะคะคนนี้ก็ปรี๊ดแตกไม่แพ้กันแล้วก็เคยมีข่าวกับสาวโมด้วยก่อนหน้านี้ที่
<laughs> ใช่
unfollow IG กันไปสำหรับน้องเอ็มบุษราคำนะคะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงตลกชื่อดังคุณหม่ำจกมกนั่นเองค่ะที่ตอนนี้เธอกำลังจะขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์หนังให้คุณพ่อเก่ง่ด้วยนะคะ
อืม ใช คุณแหมคือรับทั้งแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยทีเดียว
ถูกต้องแต่ยังไม่ทันจะได้จับงานในวงการแบบเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะก็ต้องโดนสกัดดาวรุ่งจนปรี๊ดแตกค่ะเพราะว่ามีเหล่าบรรดานักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยนะคะรุมเม้นด่าเธอใน IG ว่าศัลยกรรมจนลืมกำพืช
อุ๊ยตายแรงคุณพระด่าขนาดนี้
แรง เดี๋ยวศัลยกรรมกับกำพืชเกี่ยวอะไรกัน ต่องานนี้ก็เพื่อไม่ให้เสียชื่อว่าฉันลูกสาวพ่อหม่ำนะคะก็เลยรีบจิ้มแป้นพิมพ์ตอบกลับแบบแทงใจเลยว่าฉันไม่ได้ทำบนหน้าใคร
ไม่ยอมเนาะแหมเอาจริงของแบบนี้ด่ากันไม่ต้องไม่ยอมนะเอาจริง
ไม่ยอมก็เลยกลายเป็น แล้วเรื่องหน้ากับผู้หญิงด้วยอ่ะก็เลยกลายเป็นมหาสงครามน้ำลายผ่าน IG นะคะก็โดนรุมด่า
ค่ะ
IG เด้งจนตอบกลับแทบไม่ทันขนาดนี้นะคะสาวเอ็มจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะต้องให้
เจ้าตัวพูดถึงห่น่อย
ใช ลูกอีสานหน้าเกาหลีอย่างเธอพูดถึงความรู้สึกกันหน่อยนะคะว่าเธอรู้สึกยังไงค่ะ
ได้เลยค่ะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงทั้งนั้นเพราะว่าปิดข่าวแซ่บของเรานะคะก็จะมาพูดถึงสาวหมวยคนหนึ่งที่ตอนนี้โกอินเตอร์ไปซะแล้วนั่นคือสาวปอยตรีชฎานั่นเองค่ะ
จ้ะ อืม ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยหูทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะหยิบจับอะไรตอนนี้เรียกได้ว่าจะเป็นเศรษฐินีอยู่แล้วเชียว
งานก็รุ่งความรักก็เลิศสิได้ข่าว
แน่สิตอนนี้นะคะหัวใจเนี่ยเป็นสีชมพูชมพูกันเลยทีเดียวค่ะเพราะเขาเมาส์กันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยแอบคบหากับหวานใจเป็นหนุ่มฮ่องกงคนหนึ่งจริงจังถึงขั้นซื้อแหวนเพชรเม็ดเท่าไข่ห่านมั่นหมายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไข่ห่านนี่เส้นผ่านศูนย์กลางกี่เซนติเมตร
แหมฉันจะรู้ไหมล่ะฉันไม่ใช่เจ้าของแหวนเนาะถ้าเกิดรู้แล้วจะบอกละกันนะคะ
<laughs> อ่ะ อยากรู้อ่ะ
แต่ สวยระดับนางงามขนาดนี้มีคนเดียวก็เสียชื่อนะคะ พูดเลย เขาก็เลยบอกว่าสาวปอยเนี่ยอุ้ยปั่นหัวผู้ชายเป็นว่าเล่นไปหว่านเสน่ห์ให้กับซุปตาหน้าตี๋อย่างกัวฟู่เฉินนั่นเองนะคะ แต่ว่าตกลงแล้วจะเป็นหนุ่มตี๋คนไหนกันแน่ที่เป็นหวานใจตัวจริงของเธอนะคะเดี๋ยวต้องไปถามกันรวมไปถึงเพิ่งได้ฤกษ์ดีนะคะ
จ้ะ
เปิดตัวธุรกิจใหม่ของตัวเองเกี่ยวกับความสวยความงามกันด้วย ก็เลยมีคนจับตามองว่าเอ๊ะเปิดตัวธุรกิจไปแล้วก็เลยหาฤกษ์เปิดตัวหวานใจแบบ 2 in 1 กันไปเลยหรือเปล่างานนี้ ยังไงก็ออกมาเคลียร์กันหน่อยค่ะ
แต่เรื่องหวานใจเนี่ยนานแล้วนะ
จริงๆ
นานแล้วนะที่นางไม่ยอมเปิดสักทีว่าเป็นใครแต่ก็บอกมีคบกันอยู่มีคบกันอยู่อะไรเงี้ยอยากรู้
อยากรู้ รอดูจ้า
จ้า
ได้ข่าวว่าวันนี้มีคุณมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ วันเกิด
ค่ะ อะไรคะใครเอ่ย จริงๆให้ค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆก็เหมือนก็ให้ของขวัญตัวเองเขาก็เป็นคุณแม่ค่ะให้
ได้ข่าวมีคนแอบมอบของขวัญหนุ่มมอบของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ให้เป็นมูลค่าตั้ง5 ล้านบาทจริงเปล่าครับ
ก็นานๆได้ทีอะค่ะ
เออ
มาค่ะวันนี้ก็มา อะไรนะคะ
ใครเอ่ย
ไม่รู้ว่าอาจจะต้องดูกันเองนะคะ แต่งถูกก็ไม่ใช่นะไม่ใช่แต่งไม่ใช่อะไรนะคะอย่าเข้าใจผิดเพราะว่าเราใส่นิ้วกลาง
เรียกว่าแหวนแทนใจได้ไหมเอ่ย
แทนอะไรดีคะแทนความรู้สึกคิดถึง
เออ
ปอยรู้จักแต่ว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แน่นอน ที่ว่าเขามาเนี่ยเขาก็มา dubbing เสียงนะคะก็คือมาอัดเสียงที่ว่าเล่นเล่นภาพยนตร์นะคะ
ก็จริงๆแล้วมีคนพูดมาเยอะว่าการทำศัลยกรรมคือการลืมกำพืชซึ่งเอ็มอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลย มันคือการ เสริมสร้างความมั่นใจแล้วก็บุคลิกภาพเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไปทำปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวว่าเราจะลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นใครเพราะเราทำที่หน้าเราเราทำที่ตัวเราเราไม่ได้ทำที่ใจเราไงพอเริ่มจะลามไปถึงคุณพ่อก็คือพ่อรวยสินะทำได้หมดแล้วก็เริ่มลามมาถึงลูกที่ยังไม่มีเนี่ยว่าแบบถ้าเรามีลูกลูกจะจำหน้าแม่ได้ไหมตอนแรกอ่านโกรธพอมันสะสมกลายเป็นรำคาญพอรำคาญปุ๊บก็ขำทีนี้มันกลายเป็นเรื่องขำไปแล้วก็เลยลองโพสต์กระทู้แบบนี้มีไหมอาจจะยังมีอยู่แหละเพียงแต่ว่าเอ็มเลี่ยงที่จะไม่ไปดูปีหน้านะคะก็จะมีอยู่ประมาณ2เรื่องที่เอ็มเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็อาจจะมีข่าวดีคือเอ็มอาจจะเล่นด้วยเป็นหนังของคุณพ่อเป็นหนังแนวยังเป็นคอนเซ็ปต์ตลกอยู่ก็เลยช่วยคุณพ่อทำงาน
ไม่เชิงว่าโดนแอบอ้างชื่อค่ะแต่ว่า งานเนี่ยได้มีการติดต่อมาจากไม่ทราบว่าติดต่อมาจากใครเพราะว่าเรื่องยังไม่ถึงโมนะคะก็ติดต่อมาทางผ่านผู้จัดการค่ะแต่ว่าด้วยคิวไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อวานพี่โน่ก็มีงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะรู้สึกจะเป็นถ่ายแบบตัวโมเองก็มี ถ่ายละครเพราะฉะนั้นก็คิวไม่ได้เราก็เลยปฏิเสธไปงานนี้ติดต่อมาสักพักนึงแล้วอะค่ะแล้วก็พอถึงวันงานเนี่ยก็มีคน retweet กันเยอะมากเลยว่า วันนี้จะมีโมกับโน่ไปที่งานนี้นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตกใจว่า มีน้องๆบางคนเขาไปรอพี่โน่มี แฟนคลับโมบางคนไปรอโมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามว่าโมไปหรือเปล่าโมก็งงมากเลยเพราะว่าโมไม่เคยได้ยินชื่องานอะไรเงี้ยแล้วก็ เลยต้องรีบโทรยกหูหาพี่ผู้จัดการค่ะว่ายังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เราไม่ได้รับงานนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าทาง PR ของทีมงานนะคะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหมายหัวในของจดหมายที่ส่งให้พี่ๆหรือว่าอาจจะประชาสัมพันธ์ไปในทางอื่นอะไรเงี้ยค่ะว่าโมกับโน่เนี่ยไม่ได้ไปค่ะ
คือหลายคนวิจารณ์แล้วว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่งานจ้างโมจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
งานนี้ก็ไม่ได้จ้างนะคะ
แน่
งานนี้ก็ไม่ได้จ้างนะคะ
ใช่เอาจริงฟังมาทั้ง3ข่าวแล้วนะคะของข่าวของสาวปอยตรีชฎาเนี่ยเราสองคนต้องทำหน้าว่า
แหม
อะไรขนาดนั้นน่าอิจฉาเวอร์นะคะ
โอ้ เธอฉันยังไม่เคยแบบมีผู้ชายเข้ามาพร้อมกันทีหลายๆคนเลยอะ
เธอเป็นใครนั่นเขาปอยตรีชฎา
ฉันเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ
แต่เขาก็เป็นผู้หญิงแล้วแหละตอนเนี้ย
เอาจริงพูดเลยว่ากัวฟู่เฉินแซ่บเวอร์นะเมื่อกี้นี้เห็นไหม
คือว่าคือแซบไม่แซบไม่รู้อะแต่ว่าคนแถวเนี้ยนะคะก็กรี๊ดกราดวีดวายกระตู้ฮูกันใหญ่เลยนะคะ
จริงๆนะคะ
ว่าอยากจะได้บ้างแต่
แต่ ต้องทำหน้าแบบปอยตรีชฎาให้ได้ก่อนนะคะให้สวยเท่าเขาก่อนนะคะพูดเลยค่ะ
<laughs> เอาล่ะนะคะช่วงนี้ก็ข่าวก็
แซบอยู่
พอสมควร
เนาะแต่ว่าช่วงหน้าเรื่องแซบยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเพราะว่าเป็นข่าวที่โอ้โหค้างคากันมา
แซบกว่าปะ เดี๋
นานมากอะ
ยวฉันสงสัยอย่าง
อะไร
ทำไมเวลาเธอพูดอะไรเธอต้องแบบ แต่ว่าช่วงหน้านะคะมีข่าวที่ค้างคากันมานาน
เดี๋ยวแหม
ไม่เป็นไรเป็น character ของเธอหรืออะไร
ใช่คือเรามันอินไงคือรู้สึกเหมือนว่าไปอยู่ตรงนั้นด้วยรู้สึกว่าร่วมโต๊ะกับเขา
โอเค ต่อเลยค่ะญี่ปุ่นต่อค่ะ
ก็คือว่าช่วงหน้านะคะตลกมากนะคะ ช่วงหน้านะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยติดตามมาก
จ้า
นั่นก็คือข่าวของสาวเบลล่ากับหนุ่มอ้ำอธิชาติแล้วล่าสุดประเด็นมันแรงตรงที่ว่าเขาบอกว่าหนุ่มอ้ำอธิชาติเนี่ย unfollow Instagram ของสาวเบลล่าแล้วโดยที่มีหนุ่มเวีย
เขา unfollow กันไปแล้วทั้งคู่เลยต่างฝ่ายต่าง
ใช่
unfollow กัน
แต่ว่าเขาบอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็คือมีหนุ่มเวียอยู่เบื้องหลังเป็นคนยกหูโทรหาหนุ่มอ้ำว่าให้
จ้ะ
unfollow นั่นเอง
หนุ่มเวียแฟนฉันน่ะเหรอ
โนจ้ะแฟนคนของเบลล่าเขาสิเธอไม่เกี่ยว
อ๋อโอเค ได้
โอเคนะคะแต่
ช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know?
ปอย ตรีชฎาคว้าตำแหน่ง Miss International Queen หรือนางงามจักรวาลสำหรับสาวประเภท 2 เมื่อปีใด 1 ปี 2547 2 ปี 2548 เฉลยนะครับ ปอย ตรีชฎาคว้าตำแหน่ง Miss International Queen หรือนางงามจักรวาลสำหรับสาวประเภท 2 เมื่อปี พศ 2547 ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เธอถือเป็นสาวประเภท 2 คนแรกที่คว้ามงกุฎของเวทีนี้ โดยมีสาวประเภท 2 จากอินเดียและฟิลิปปินส์ได้รองอันดับ 1 และรองอันดับ 2 ตามลำดับ
Good Health Good Memory โดยสกอตรังนกแท้ ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
EFM on TV.